Shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีกันด้วยนะกับเกม Dead Bits กับผมนาย MR.SKY GAMER เจ้าเก่านะครับ <coughs> ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่อัด cast มาอัดคลิปดิไม่อัด cast อัดคลิปมาประมาณ 3-4 วันนะก็ เนาะนั่นผมไม่เป็นหน่อยนะ แต่ว่าก็หนุกอยู่นะ <coughs> แต่ว่า ตอนนี้ผมซื้อมาตอนช่วง Steam sale นะช่วงนะฮะ <coughs> ก็เลยซื้อมาเราซื้อมาให้เพื่อนด้วยนะ เอาแป๊บนึงนะไปดีกว่าฮะ เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ ยิงซอมบี้ โอเคก็จะได้ยินนะก็ได้ยินชัดๆนะ แต่เกมนี้นะหาซื้อกันได้นะที่ Steam มาง่ายๆเอาซะง่าย <coughs> นะ เกมแท้ราคาถูกๆฮะตอนนี้ช่วงลดนะ Shit. ข้างหลัง หลังเล่น เล่นอะไรครับตายครับ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ปวดคอปวดคอ ถ้าสนใจเกมนี้นะหาซื้อได้นะ Steam ได้เลย ได้เลย ไม่สวยนะไม่สวยนะ ไม่แล้ว ไม่นะตกอีกแล้ว ฮะ หนับหนับหนับอร่อยนะ ตายกี่รอบฮะ ไม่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  ไม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่างเราไม่เคยยอมแพ้อะไรฮะ อย่างเราไปด้านก่อนครับไปด้านก่อนไปด้านก่อน อย่ามาเบียดเราดิ อย่ามา อย่าเบียดอัวนะอย่ามาเบียด อย่ามาเบียดอัวนะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นป่ะเห็นป่ะเอาเถอะ เฮ้ยเครียด ยังมาตกได้เนาะขนาดเลยพูดได้ตกได้เนาะ เก่งมาก <coughs> โอ้ยอันนั้นคัน มันเป็นการยิงนี่ก่อน มันไป นี่ นี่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 สุดท้ายสุดท้ายเห็นปะ นู่นนะนู่นนะนู่นนะ ยิงไม่โดนใช่ไหม มันทำอะไรของมันนะ เนี่ยนี่อยู่นี่ครับนี่ฮะเรียบร้อยครับสองตัวฮะ หนึ่งคันอีกแล้ว โอ้ย เพิ่งอาบน้ำมา คันมากๆเลยนะ เอามาทำที่พวกนี้ให้ดีนะได้ โอ้ย เอ้ย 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 โอ้โหเหมือนเลโก้มากเลยเนี่ย โอเคแล้วเนี่ย เนี่ยที่หมดเลยที่ก่อนเอ๊ะ What the hell นี่น้ำเหรอ ไม่เหมือนน้ำเลย ไม่เหมือนน้ำเลยฮะ นะผมจะบอกให้ว่าเกมนี้ เถื่อนนะฮะอ่ะฮะเราเล่นไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เกกาโอ้ยเกกาโอ้ยเกกาโอ้ยเกกา เกกาฮะ โอ้ยอย่างผมนะ ไม่เคยใช้ครับปืนกลเนี่ย ผมเอาเลยช็อตกันอย่างเดียวนะครับ ระบายเอามาเกมไม่ได้เลยครับเนี่ยฮะ คนที่กำลังเครียดนะ นะเล่นสนุกแน่นอนฮะ ผมไม่ได้เครียดแล้วผมก็เล่นนะเพราะความสนุกนะครับ นะผมเล่นมานิดหน่อยด่าน3ด่าน3โอ้โหอาวุธกับ ทำไมอาวุธมันแบบนั้น มันเหมือน โอ้โห มึงดูนี่กูจะสู้ได้ปะเนี่ย ไม่โทรไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ <coughs> ไม่โทรไม่ถามสุขภาพเลยนะครับ แล้วดูอาวุธผมอาวุธระยะใกล้ ต้องเข้าถ้ำก่อนนะเพราะผมเอาแผนมาเผื่อ มาเข้าถ้ำก่อนนะ เข้าถ้ำอะ <coughs> ตายอีกแล้ว ชีวิตเรานี่เหมือนว่าช่างรันทดมากเลยนะ ด่าน3ก็ดูอาวุธที่มันให้มาดิครับโอ้โหผมไม่โคตรซึ้งเลย ให้อาวุธอะไรมาเนี่ย ดีๆให้ก็ไม่ให้โอ้ ใช่ฮะเข้า ทำ ดักตีขี้โกงเอาขี้โกง เอา โม่กระจอกครับ โอ้โห โอ้โห มืด มืดเลย มันช่างตกใจเลยครับผมว่ามืดมากเลยครับ มืดมืดจริงๆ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 ทำไมเกมมืดขนาดนี้ มืดจริงๆมืดจริงๆ มืดจริง มันคือตัวอะไรตัวอะไรมันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไรอะ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เริ่มเลยโอ้โห มาแล้ว มันได้ยินมันได้ยินมันได้ยิน ดูนะ มันก็หัวเราะใหญ่เลยมันก็ หัวเราะมันก็หัวเราะมันก็หัวเราะมันก็หัวเราะใหญ่เลย โอ้ย ตื่นเต้น ทางลงข้างล่างเนี่ย อะไรอะอะไรเห็นมันเหมือนน้ำเลย โอ้โห โอ้โห What is this? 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 โอ้โห ฟาดฟาดฟาด โอ้โหโอ้โหเกือบตายเลือดแค่40ยังตื่นเต้นนะดาบเมื่อกี้ อาวุธไม่มี ให้เข้าทำอีกเนาะ โอ้ไม่เราอาวุธไม่มีอาวุธ โอ้โหไอ เอาเป็นไรฮะ โอ้ได้ไม้นี่มาอีกแล้วอย่างนี้นะ ไม่อยากได้ไม้นี้มาเลย โอเคก็ได้ตอนนี้ก็ได้ ได้จังเลย ได้จังเลย ไปแล้ว พวกนี้ เดินก็แล้วเดินก็แล้วนะพวกนี้ ไม่ได้ช้าเลยไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ โอ้โห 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 ต้องตีโดนแล้วเนี่ยตีโดนแล้ว โอ้โห40ฮะ เจอพระเอกของงานครับ สาดสาด โอ้โหเรียบร้อยนะ เอ้ยเอ้ย ตาย ได้นะ เพราะว่าถ้าเจอพวกซอมบี้อะตีพวกซอมบี้เลยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ก็ไม่บอกว่ามีตัวใหญ่ ก็ไม่บอกโอ้โห เริ่มใหม่แล้วเรา ชีวิตมันช่างรันทดขนาดนี้นะฮะ วิ่งไปเก็บอาวุธก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปข้างในนะ โอ้โหตั้งนานนะตอนแรกเนี่ยฮะ อีพับชึบ เฮ้ย นนย้ำถั่วดำอีกแล้ว กี่รอบเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด อ่ะโอเค น่า ไม่ได้แดก ไปแล้วไปแล้วนะฮะไม่อยู่แล้วฮะแถวเนี้ยมันไม่อยู่แล้ว มาถึงเราจะพวกมันเลย ใหญ่ เออข้างหลัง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  ข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเลยฮะ จะตายอยู่แล้ว มาฮะ จะมาอะไรกันนักกันหนาจะอะไรกันนักกันหนาจะตายอยู่แล้วเนี่ยดูเลือดหน่อยดีฮะ ดูเลือดของผมก่อนฮะ โอ้ เจอพระเอกของงานแล้วมันคงต้องเจอตัวใหญ่นะฮะ มีใครตามมาเปล่า ไม่มีใครตามมาใช่ไหม ผมจำได้นะฮะ ตัวเล็กนะ มานะ ไม่ติดมือด้วยนะผมจำได้ฮะ เดินเร็วด้วยฮะ ห้องสนุกแล้วฮะห้องสนุกกันนะฮะห้องสนุกกันนะ โอ้ยอ้าว งั้นขอจบพานี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับงั้นผมจบแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย